ผู้บ่าวไทบ้านหนองแอ่ซิตี้สวัสดีครับ วันนี้มาชม โกเบ 140 มาช่วยรถไถคูโบต้าครับ ติดอยู่สองคันตั้งแต่เมื่อวานครับเนี่ย มันมืดก่อน คนขับแมคโครก็บ่กล้าเข้ามานะครับ มื้อนี้ได้มือโปรจากทางพุทไธสงมาซอยครับ คนขับแมคโครสายฝน ลูกน้องเก่าวิทยาเซอร์วิส อ่ะ เมื่อวานเฒ่าแก่บ่กล้าเข้า มื้อนี้ลูกน้องจัดเองเลยครับ มาชมไปด้วยกันครับ สิย่างฮอดเลย ตะขาบกะโซ่กับ ย่านได้โซ่ตกครับ อ่ะ ลูกน้องมือโปรมาแล้ว นี่แมคโครเสียงโหลดครับ แมคโครบ่แรงปานใด โหลดอืดๆ เลยครับเนี่ย เป็นตาไปฮอดไสวะเนี่ย เอาขยับ ขยับ สิย่างก็บ่ออกฮอยแมคโครก็ดี ฟรีเรื่อยๆ เลยครับ จอดแช่แต่มื้อวานครับ เอาหมุนอวยตัวครับ ขยับล้อกัน ขยับล้อกัน ท่อนสูงก็เตรียมพร้อมแล้ว โอ้ย เป็นตาฮอดไสบ่น้อนี่เนาะ แมคโครบ่มีแฮงปานใด เล่นไปเล่นมาติดเองนี่แหละ อ่ะ คลิปนี้มาชมแมคโครขึ้นตมก่อนครับพี่น้อง นี่ ไม้สูงก็เตรียมพร้อมแล้ว เสาเรามาแต่เสาทางไหน เตรียมความพร้อม อ่ะ ระยะทางประมาณ 100 เมตรครับ จากแมคโครไป แมคโครจะแรงพอไหมเนี่ย เคลียร์หน้าดินครับ เมื่อวานมาฮอดนี่แล้วเฒ่าแก่บ่กล้าขึ้นครับ ต้องให้ลูกน้องมือโปรเพิ่นมา ดันช่วยดันช่วย แมคโครก็บ่มีแฮงโอ้ยสิย่างฮอดบ่ล่ะ เมื่อวานว่าขึ้นกันแท้นี่บ่ได้นะครับ เอาเคลียร์หน้าดินออก ดึงช่วยครับดึงช่วย แต่บ่มีมือนี่ย่างบ่ได้เลยครับ ขยับได้ทีละน้อยครับ มือช่วยครับ อ้าวยังมึงดินยังมึงดิน ไป เนี่ยครับเป็นดิน โคลนครับ ดินตมนะครับ ต้องย่างมั่งครับ มือช่วยดึงอีก เสียงแมคโครกันโหลด อ่ะ แอะ โซ่ก็จะหลุดเนี่ยเสียงลานพดๆเลยนะครับ โซ่รถอย่างงั้นเขาอีก พี่น้อง กันโซ่หลุดอย่างงั้นเขาแมคโครเลยครับ ค่อยๆย่างค่อยๆไป ตรงนี้เขากับบ้านเลยครับเนี่ยพี่น้อง ไป เดินถอยหลังไป นี่ ระดับฝีมือครับ ค่อยย่างค่อยถอยครับ เป้าหมายอยู่นู่นครับ เสี่ยจิมเรซซิ่งก็มาวันนี้ <laughs> ไป ข้ามคันนาก่อนพี่น้อง ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เอ๊ะ ดินโคลนดินเลนครับ เนี่ย ผลงาน ถึงคันนาคันที่สอง ย่านได้โซ่หลุดแล้วครับพี่น้อง ไปรอชมคลิปถัดไปครับ